สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสวยคอนเซ็ปต์เฮาจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเอสแอนด์เอ็นคอนเซ็ปต์เฮาศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์นะครับ มื้อนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านไฮโนนอุดมตำบลปะโหลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับสิพามาเยี่ยมชมบ้านชั้นเดียวนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยหนึ่งวันนะครับอยู่ที่เก้าสิบสี่ตารางเมตรนะครับหน้ากว้างกว้างอยู่ที่สิบเมตรนะครับส่วนลึกลึกอยู่ที่แปดเมตรเจ็ดสิบนะครับผมมีด้วยกันนะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงใหญ่แล้วก็มีหนึ่งห้องครัวนะครับผม สไตล์การตกแต่งบ้านก็จะออกแนว dark ๆนะครับไว้รู้กันนะครับ มารับชมเลยครับครับที่ไหนนะครับผมมาครับผมครับ ครับผมสไตล์การตกแต่งนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับด้านหน้านะครับจะเป็นเสาโชว์นะครับก็ก็กระติดกินกาวสีดำนะครับผมเคลือบด้วยน้ำยาเอร้อยนะครับผมแล้วก็จะมีเหล้าละแนงเล็กนะครับผมตัวนี้ครับเป็นเหล้ากันตกด้วยนะครับตัวนี้เป็นเหล้าเล็กพ่นสีดำนะครับผม มารับชมของผลบ้านกันเลยนะครับ การที่ขาดได้นะครับก็คือเป็น เอกลักษณ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดเอสเอ็นคอนเซ็ปต์เฮานะครับผมก็คือจะเป็นไส้ล่างนะครับไส้ล่างจะเป็นการเคลื่อนรอบบ้านเลยนะครับผมนี่นะครับเคลือบด้วยน้ำยาเอร้อยที่หนึ่งนะครับผม มาเลยครับ ตรงกันบ้านนะครับผมตัวนี้จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับด้านนี้จะอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับผมครับตัวนี้นะครับปูด้วยกระเบื้องนะครับผมมีเหล้าเล็กนะครับกันตกนะครับตัวนี้เหล้าระเบียงนะครับผม ครับผมในตัวนี้จะเป็นของโค้งของบ้านนะครับผม ของบ้านด้านนี้ครับจะอยู่ที่หกเมตรนะครับผมด้านนี้อยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับผมระดับฟ้าอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบนะครับผมของผมไงนะครับผมของนี้นะครับ ถัดจากของผมนะครับผมนี่จะเป็นของขั้วนะครับ ผมจะเป็นลานเลือดสไลด์ครับผมเลือดสีขาวครับผม ของขั้วนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรนะครับด้านนี้นะสี่เมตรนะครับผมแต่ด้านนี้อยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับผมระดับฟ้าอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบด้วยกันนะครับผม แล้วก็ในห้องครัวนะครับจะมีตู้คอนโซลนะครับผมตัวนี้จะเป็นตู้คอนโซลควบคุมไฟนะครับผมตัวนี้นะครับระบบไฟฟ้าห้องนะครับจะเดินเป็นแบบเอ่อว่างท่อข้างในครับรอยสายอยู่ด้านในนะครับผมตัวนี้นะครับ ระบบนะครับเราจะมีเมียนหลักนะครับผมเราจะมีเอ่อลูก circuit ต่างๆที่ควบคุมแต่ละห้องนะครับผมแล้วก็จะมี ตัวกันดูดกันช็อตนะครับผมตัวนี้นะครับถ้าไฟฟ้ามันรั่วมันเกินไม่สินะครับตัวนี้ทำงานทันทีเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับระบบไฟจะเป็นระบบเก่าข้างหลังเลยนะครับผมตัวนี้นะครับรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆนะครับผม ครับผมในห้องครัวนะครับด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างครับผมตัวนี้นะครับพื้นที่ซักล้างครับจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่สองเมตรนะครับด้านนี้นะครับสองเมตรครับผม ส่วนด้านนี้จะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับผมก็จะมีเหล้าเล็กพ่นสีดักด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะมีกระเบื้องกันลื่นนะครับผมตัวนี้แล้วก็จะมีไส้ล่างรอบกระเบื้องนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับผมถัดจากห้องครัวนะครับข้างห้องนอนนะครับผมห้องนอนที่หนึ่งนะครับด้านนี้นะครับผมห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะครับด้านนี้สี่เมตรนะครับด้านนี้อยู่ที่สี่เมตรด้วยกันนะครับผมระดับฟ้าอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบด้วยกันนะครับจะมีไฟดับไฟอยู่ที่จุดนะครับไฟกับล่างอยู่ตรงกลางนะครับผมนี่ครับ แล้วก็จากห้องนอนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับผมนี่ห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองนะครับจะมีขนาดน้อยกว่าห้องนอนที่หนึ่งนิดนึงนะครับผมด้านนี้อยู่ที่สี่เมตรนะครับผมด้านนี้อยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับผมแล้วก็ เพื่อไปอ่านครับจะอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบนะครับผมมีไฟอะไรที่ยุดแล้วก็ไฟล่างอยู่ตรงกลางด้วยกันครับ ในห้องครับเขาเข้าจะเป็นเบเกอร์ไว้ให้กับลูกค้าทุกหลังนะครับทุกห้องครับผมตัวนี้ครับเป็นเบเกอร์แอร์นะครับ สายไฟเป็นไฟทั้งหมดครับลูกค้าสามารถซื้อแอร์หรือว่าใช้ค่าเช่าติดตั้งเองก็ได้ครับเพราะมีบริการติดตั้งด้วยนะครับผมตัวนี้ครับ ครับจากห้องนอนสองนะครับผมตัวนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำมาแล้วนี่ที่ห้องน้ำที่ห้องนะครับผมจะเป็นห้องน้ำร่วมนะครับผมนี่นะครับ มาเบิ้งสไตล์ตกแต่งนะครับเจ้าของบ้านเองมักออกแล้วสไตล์รอบนะครับผม ในห้องน้ำก็เลยเป็นแบบผนังรอบทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับขนาดของห้องน้ำนะครับจะกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบนะครับผมยาวอยู่ที่สามเมตรนะครับผมตัวนี้ระดับฝ้าก็จะอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบนะครับผม การตกแต่งนะครับก็สีออกทางสไตล์รอบทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะแยกเป็นสองโซนที่หลังครับผมจะมีโซนอาบน้ำที่เป็นโซนเปียกนะครับผมแล้วก็เป็นโซนแห้งนะครับโซนนี้นะครับผมโซนอาบน้ำนะครับผมก็จะทำเป็นช่องสบู่นะครับตัวนี้นะครับให้ค่าไปว่างของได้ครับผมที่นี่แล้วก็จะ กั้นด้วยแผงกั้นตัวนี้นะครับผมจะแยกโซนระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับผมแล้วก็ตัวอ่างล้างหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบรอในที่แล้วก็ว่างบนเคาน์เตอร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นหินแกรนิตนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่อ่างลายหินอ่อนสีขาวนะครับสวยงามนะครับ ครับผมระบบอีกระบบหนึงนะครับที่เดินในกับลูกค้านะครับผมจะเป็นระบบป้องกันของครับผมตัวนี้ นี่เขาก็ว่าไปตั้งแต่โครงสร้างที่แรกแล้วนะครับแล้วก็อัดน้ำยาอีกรอบหนึงก่อนส่งมอบบ้านให้กับลูกค้านะครับ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการพาเยี่ยมชมบ้านชั้นเดียวนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่มีแบบบ้านหรือยังไม่มีแบบบ้านนะครับผมหรือมีแต่ที่ดินอยากให้เฮาออกแบบให้ทางเฮานะครับมีทั้งวิศวกรและสถาปนิกในการออกแบบและก็ควบคุมในการก่อสร้างนะครับผมสามารถออกแบบให้ลูกค้าได้นะครับว่ามีพื้นที่จำกัดเฮาก็สามารถออกแบบบ้านในวงได้กับที่ของลูกค้าได้นะครับ พื้นที่ที่เขารับสร้างนะครับ ผมจะอยู่ทางภาคอีสานตอนบนครับผม ได้แก่นะครับ จังหวัดสกลนคร บึงกาฬหนองคายอุดรธานี นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ และก็ขอนแก่นเป็นบางอำเภอนะครับ ผม สามารถติดต่อเข้าได้สามช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งเป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 เจ็ด เจ็ด หก สาม เก้า นะครับ ช่องทางที่สองนะครับเป็น Facebook นะครับ ชื่อ Facebook นะครับ เอส เอ็น Concept House รับสร้างบ้านภาษาไทยนะครับผม ช่องทางที่สามนะครับผมเป็นช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องนะครับ SN Concept House รับสร้างบ้าน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำด้วยครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำครับ เพื่อมีคลิปพาเยี่ยมชมบ้านความใหม่ๆที่เห็นคลิปก่อนไผนะครับ ฝากไว้นำด้วยครับห้างหุ้นส่วนจำกัด เอสแอนด์เอ็นคอนเซ็ปต์เฮาส์ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์ขอบคุณหลายๆที่รับชมสวัสดีครับ